น้องภพทำอะไรครับเนี่ย น้องภพจะมายิงซอมบี้เหรอครับ โอ้โห โอ้โหทำท่าลิงทำท่าลิง โอ้โห เฮ้ยน้องภพนี่ป๊าป๊าเจอโจรสลัดอะ โอ้โจรสลัด โอ้โห เราทำไงกันดีอะ ฮะ โจรสลัด เฮ้ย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  เฮ้ย ไปเอาปืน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 มายิงไปเอาปืนปืนเอาปืนมายิงปืนมายิง เร็วเร็วเร็วปืนมายิง โอ้ โห ยิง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  ยิงจะหนีแล้วเหรอหนีแล้วไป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 เร็วไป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 เร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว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  โอเค